สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้แขกรับเชิญเราเต็มจอเลยนะฮะ เพราะว่าเป็นรายการรวมดารานะฮะ ผมคิดว่าทุกท่านก็รู้จักกับทุกคนอยู่แล้ว ก็แนะนำทีละคนเลยนะฮะ คนสวยที่สุดในกลุ่มของเรานะคือครูปุ้มนะฮะ ครูปุ้มบุรีรัมย์ สวัสดีครับครูปุ้มครับ
ค่ะสวัสดี ค่ะ
ขอบคุณมากๆ ขอบคุณที่ให้เกียรติรายการนะครับ มาครูเจครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมนายจรัสศิริกันแสงครับครูเจครับจากโรงเรียนพนมทวนชนูปถัมภ์จังหวัดกาญครับ
ครับ เรายังมีท่านผอ.นาเดอ สวัสดีครับ อาจารย์นาเดอครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับผมนาเดลซินนะครับจากปัตตานีครับผม
ครับ ครับ ครูสดใส ครูสดใสใจตรงนะครับ ครูสดใส อินฟลูเอนเซอร์อีกคนหนึ่ง สวัสดีครับ คุณครูครับ
สวัสดีครับคุณครูสดใสจากโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนี2นะครับ
ครับ และหล่อที่สุดเปล่าไม่รู้เนี่ย ครูจักริดสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับทุกท่านครับจากกฤษเรื่องกฐินนะครับจากโรงเรียนบางละมุงครับชลบุรีครับผม
ครับ เรายังมี <coughs> backup ของเราวันนี้ครูมิกกี้มาช่วย backup ครูมิกกี้ช่วยเช็คหน่อยครับ ผมดูในไลฟ์ของผมแล้วมันไม่ขึ้นนะฮะ <coughs> ทีมงานช่วยเช็คด้วยนะครับ วันนี้ดารามานี่แบบว่าตะกุกตะกักกันใหญ่เลยนะฮะ ไลฟ์ ทีมงานช่วยเช็คด้วยนะครับ ธรรมดามันต้องขึ้นแล้ว ตัวเลขก็ยังไม่ขึ้นนะฮะ
ใช่ค่ะอาจารย์สักครู่นะคะ มันออกแค่ YouTube ค่ะตอนนี้หนูไม่แน่ใจว่าเพราะอะไร
โอเค โอเค
ค่ะสักครู่ค่ะ
นั่นแหละนะครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราก็ต้องเริ่มต้นกันใหม่นะครับ สำหรับใครที่ดูผ่าน YouTube นี่คงไม่ค่อยมีเพราะว่า
ในไลฟ์
อาจารย์
เราจะ
คุยได้เรื่อยๆเลยค่ะเดี๋ยวหนูจะช่วยแชร์ไปช่องทางอื่นด้วยค่ะตอนนี้ค่ะ
ไม่มี
ตอนนี้มันควรจะ stream ในเพจของผม แล้วก็ stream ในเพจของกคศ.
ขอทีมงานช่วย
ในเพจยังไม่ขึ้นมาเลยครับผม
ขึ้นไหมครับดูเพจกคส
ไม่ขึ้นครับไม่ขึ้น
ไลฟ์ขึ้นไหมครับ
ผมยังไม่เห็นนะครับ
ใช่ เพราะฉะนั้นคุยไปก็จะไม่มีคนได้ยินนอกจากพวกเรากันเองนะฮะ ดังนั้นขอช่วย ไลฟ์ใหม่ด้วย
ตอนนี้ออกทางเดียวคือ YouTube ค่ะอาจารย์ของ YouTube ของอาจารย์วิริยะ
โอเคงั้นเดี๋ยวจะ end stream แล้วเดี๋ยวผมจะขึ้นใหม่เองนะครับ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาอีกทีครับ
กดที่ ค่ะ
เดี๋ยวผมทำเองครับผมทำจากตัวผมเองครับ